หนึ่งในหนทางที่หลาย ๆ ประเทศใช้ในการปรับตัวเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานก็คือการหันมาผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ในประเทศไทยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาก็เคยมีการทดลองจนนำไปสู่การทำธุรกิจในเชิงพาณิชย์แล้วนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาแนวทางของรัฐบาลกำลังผลักดันให้เราสามารถที่จะผลิตไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้มากน้อยขนาดไหนคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI คุยเรื่องนี้กันอาจารย์คะก็อาจจะสักประมาณ 30-40 ปีแล้วค่ะที่เราทำโซลาร์เซลล์มาณวันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับไทยได้แล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ถึงจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์กำลังสู่ยุคใหม่ ซึ่งต้นทุนถูกลงเหลือเกิน จนกระทั่งถึงยุคที่เราเรียกว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้แล้วครับ
เห็นเดี๋ยวนี้ค่ะใครๆใช้รถไฟฟ้าค่ะใช้อุปกรณ์พวกประเภทอัจฉริยะต่างๆก็น่าจะอยากใช้ไฟเพิ่มมากขึ้นหันมาติดตั้งโซลาร์เซลล์กันมากขึ้นอันนี้เป็นแนวโน้มที่ดีไหมคะอาจารย์
เป็นแนวโน้มที่ทำให้โครงสร้างการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยเปลี่ยนไปนะครับคุณพรวดีครับทราบไหมครับปีนี้เป็นปีแรกโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ที่ช่วงพีคหรือช่วงที่ใช้ไฟฟ้าสูงสุดในแต่ละวันไม่ได้เป็นช่วงเวลากลางวันอีกต่อไปแล้วทั้งที่กลางวันเป็นช่วงที่โรงงานทำงานคนอยู่ในสำนักงานเยอะแยะแต่กลับเป็นช่วงเวลากลางคืนช่วงเวลาดึกครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนกลางวันมีพลังงานแสงอาทิตย์ใช้กัน จึงไม่ต้องไปเอาไฟจากการไฟฟ้ามาใช้แต่ตอนกลางคืนรถ EV นะครับที่ใช้ไฟฟ้ากลับบ้านไปเสียบปลั๊กชาร์จกันตอนนั้นแหละครับทำให้พลังงานสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนแบบแผนในการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยไปส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเพราะพลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซล่าครับถึงจุดที่ว่านิตยสาร The Economist นะครับบอกว่าเกิดใหม่แล้วสำหรับยุคพลังงานแสงอาทิตย์ครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมได้ศึกษาดูแล้วก็พบว่าเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะณวันนี้ในตลาดโซลาร์เซลล์เนี่ยคึกคักขนาดไหนคะอาจารย์
อย่างแรกเลยนะครับต้นทุนของพลังงานโซล่านะครับพลังงานแสงอาทิตย์ถูกลงอย่างรวดเร็วถ้าเราดูกราฟนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับมีต้นทุนถูกลงอย่างรวดเร็วพลังงานลมนะครับโดยเฉพาะลมที่ติดกังหันลมนะครับบนชายฝั่งหรือบนบกนี่นะครับต้นทุนยังถูกกว่าโซล่าอยู่แต่ว่าไปแล้วต้นทุนของพลังงานลมแม้กระทั่งลดลงก็ไม่ลดลงเร็วเท่ากับโซล่าเพราะฉะนั้นอีกไม่นานเป็นไปได้ที่ว่าพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซล่าจะถูกแม้กระทั่งพลังงานลมด้วยซ้ำกรณีประเทศไทยนะครับพลังงานลมเราอาจจะไม่ได้มีมากแต่เรามีแสงแดดมหาศาลอย่างที่เรารู้สึกว่าร้อนสุดร้อนนี่แหละครับ
ค่ะ
พอแผงโซล่าราคาถูกลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปริมาณการติดตั้งและการใช้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบก้าวกระโดดแบบคิดไม่ถึงเลยครับ
ค่ะ
มีคนพยากรณ์กันหลายต่อหลายหนว่าการใช้โซล่าจะเป็นเท่านั้นเท่านี้ผลปรากฏว่าตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมา ทำนายผิดหมดเพราะทำนายต่ำเกินไปเรียกว่าหักปากกาเซียนเพราะการใช้โซล่าพุ่งก้าวกระโดดจนตอนนี้กลายเป็นกระแสหลักไปเรียบร้อยแล้วครับ
ทีนี้อาจารย์คะถ้าเราจะทำให้ต้นทุนถูกลงเนี่ยรัฐต้องเข้ามาหนุนเสริมยังไงคะ
ตอนนี้นะครับสำหรับพลังงานโซล่ารัฐไม่ต้องหนุนเสริมแล้วนะครับแต่เดิมรัฐเคยหนุนเสริมเล็กๆนะครับว่าใครผลิตไฟจากโซล่าแล้วรัฐรับซื้อในราคาพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการตั้งฟาร์มโซล่ากันเกิดขึ้นมาแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าแผงโซล่ามันราคาลดลงเองโดยอัตโนมัติครับกำเนิดของพลังงานโซล่าที่ราคาถูกลงนะครับในรอบ 20 ปีมีที่มาจาก 2 ประเทศครับคือเยอรมนีและก็จีนครับในเยอรมนีเมื่อประมาณ
อืม
20 ปีที่แล้วครับพรรคกรีนกับพรรคสังคมประชาธิปไตยได้เป็นรัฐบาล 2 พรรคนี้อยากสนับสนุนพลังงานทางเลือกนะครับ
ค่ะ
ก็จึงสนับสนุนให้เกิดการใช้แผงโซล่ามากขึ้น
อืม
โดยรัฐบาลทำคล้ายๆรัฐบาลไทยแต่ไปไกลกว่าเยอะเลยก็คืออุดหนุนคนติดตั้งแผงโซล่าโดยจะรับซื้อไฟนะครับ 22 บาทต่อหน่วยซึ่งเป็นราคาที่แพงมหาศาลเลยคือพูดง่ายรัฐบาลยอมควักกระเป๋า
ค่ะ
และรับประกันการรับซื้อสำหรับคนติดตั้งในช่วงนั้นยาวไปอีก 20 ปี
โอ
ผลที่เกิด้ขึ้นก็คือคนก็แห่กันไปติดตั้งแผงโซล่าในแต่ละบ้านในแต่ละชุมชนแล้วก็โซล่าฟาร์มต่างๆพอมีคนอยากจะใช้แผงก็ต้องการการผลิตแผงทีนี้รัฐบาลเยอรมันเองก็อยากจะให้คนเยอรมันนะครับอุตสาหกรรมเยอรมันผลิตแผงโซล่าแต่ประเทศที่ไปได้ไวกว่าคือประเทศจีนครับโดยรัฐบาลจีนควักสตังค์สนับสนุนนะครับคนผลิตแผงโซล่าด้วยโดยให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ที่ดินฟรีเพราะฉะนั้นจีนกลายเป็นประเทศที่ผลิตแผงโซล่ามากที่สุดในโลกทีนี้ก็เกิดวัฏจักรที่น่าสนใจเกิดขึ้นครับพอมีคนติดตั้งแผงเพิ่มขึ้นผลิตแผงโซล่าก็เพิ่มขึ้นต้นทุนต่อหน่วยก็จะถูกลงถูกลง
ค่ะ อื
แล้วก็ยิ่งทำให้คนอยากติดตั้งเพิ่มขึ้นคนอยากติดตั้งเพิ่มขึ้นคนก็ผลิตแผงอยากเพิ่มขึ้นอีกจีนก็ขยายกำลังผลิตทุกวันนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับยิ่งทำให้ราคาถูกลงอีกและคนก็อยากติดตั้งเพิ่มขึ้นอีก
ม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ผลิตเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
เกิดวัฏจักรใหม่ซึ่งตอนนี้หล่อเลี้ยงตัวเองได้พลังงานแสงอาทิตย์จึงราคาถูกลงเรื่อยๆแม้กระทั่งรัฐบาลจีนและรัฐบาลเยอรมันไม่ได้อุดหนุนต่อไปมันก็เดินหน้าไปได้เรียบร้อยแล้วครับ
ขนาดยุโรปที่มีแดดน้อยกว่าเราหรือแม้แต่จีนที่ปล่อยคาร์บอนมากเป็นอันดับต้นๆของโลกก็หันมาใช้โซลาร์เซลล์กันแล้วต้องทำยังไงเพื่อให้เกิดความมั่นคงได้คะอาจารย์
พลังงานโซล่าโดยตัวมันเองมันมีปัญหาว่าเวลาแดดออกเท่านั้นจึงจะมีไฟแต่ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ราคาค่อยๆถูกลงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาโซล่านะครับมาบวกกับแบตเตอรี่นั่นก็คือตอนแดดดีนะครับก็ชาร์จไฟเก็บไว้ใส่แบตเตอรี่ตอนกลางคืนตอนไม่มีแดดก็เอาไฟจากแบตเตอรี่มาใช้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโซล่าบวกแบตเตอรี่ซึ่งวันนี้ใกล้ความจริงมากขึ้นทุกทีแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะมีความมหัศจรรย์จะไม่มีที่ไหนอีกในประเทศนะครับไม่ว่าเกาะเล็กๆที่จะไม่มีไฟฟ้าใช้ ยอดดอยที่อยากจะใช้ไฟก็จะมีไฟฟ้าใช้ด้วยพลังงานโซล่านี่แหละครับและไม่ต้องกลัวไฟดับในขนาดใหญ่ด้วยเพราะว่าจะมีการผลิตไฟกระจายกันเต็มแต่ละจุดคงยากมากที่ประเทศไทยจะมืดไม่มีแสงแดดกันทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลายาวๆนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นคงและที่สำคัญครับลดการปล่อยคาร์บอนซะด้วยครับตลอดจนถ้าเกิดพลังงานโซล่าราคาถูกๆจนแทบจะฟรีนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะเอาพลังงานที่เกือบฟรีนี้ไปทำอะไรได้มากมายมหาศาลยกตัวอย่างเช่นนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมอยากจะใช้ไฮโดรเจนเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนแต่ไฮโดรเจนทุกวันนี้ผลิตออกมานะครับมีราคาแพงและต้องใช้แก๊สธรรมชาติมาผลิต
ค่ะ ค่ะ
และทำให้มันไม่สะอาดจริงแต่ถ้ามีไฟฟ้าราคาถูกจากพลังงานแสงอาทิตย์เอามาแยกน้ำคนที่เคยเรียนเคมีก็จะรู้ว่าจะได้ไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ไฮโดรเจนที่เรียกว่าเป็นไฮโดรเจนเขียวเพราะว่ามันสะอาดครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งประเทศที่ขาดแคลนน้ำจืดนะครับก็จะสามารถเอาพลังงานไฟฟ้าที่ราคาถูกมากจากโซล่านะครับมาเอาเกลือออกจากน้ำทะเลและทำให้เกิดน้ำดื่มได้จะเกิดประโยชน์ต่างๆมากมายแต่ประโยชน์นี้ไม่ใช่ว่าจู่ๆประเทศไทยจะเก็บเกี่ยวได้หมดยังมีอุปสรรคสำคัญครับก็คือระบบโครงสร้างตลาดไฟฟ้าในประเทศไทยยังเป็นตลาดแบบรวมศูนย์รวมศูนย์ก็คือมีผู้ผลิตนะครับก็คือการไฟฟ้ากับบริษัทเอกชนซึ่งต้องขายให้การไฟฟ้ารายเดียวเท่านั้นและหลังจากนั้นก็กระจายส่งไฟฟ้าไปตามเสาไฟฟ้านะครับไล่ไปตามระดับแล้วก็ไปถึงบ้านเรือนของเราไปถึงโรงงานไปถึงสำนักงานใช้ไฟนี่คือระบบรวมศูนย์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันครับระบบแบบนี้ไม่เอื้อทำให้โซล่าเกิดง่ายไม่เหมือนกับอีกระบบหนึ่งซึ่งในหลายประเทศกำลังเกิดขึ้นก็คือระบบไฟฟ้าแบบกระจายศูนย์นั่นก็คือไม่ต้องรอการไฟฟ้าที่เดียวแต่ทุกคนสามารถผลิตแล้วก็ซื้อขายไฟกันตรงๆได้เช่นบ้านผมแดดดีผมก็ขายไฟให้บ้านคุณพรวดีได้เป็นต้นหรือเราไปขายไฟให้กับโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้แต่เมืองไทยการซื้อขายไฟโดยตรงแบบนี้ยังทำไม่ได้ครับ
อื ม ค่ะ ค่ะในบ้านเราพูดถึงเรื่องของการรื้อโครงสร้างพลังงานกันมาก็นานค่ะอาจารย์ยังไม่สำเร็จสักทีแล้วแบบนี้ยังมีพื้นที่กับโซลาร์เซลล์อีกเหรอคะอาจารย์
นี่แหละครับคือปัญหาครับตอนนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลเองนะครับพยายามจะอนุญาตให้มีการซื้อขายไฟนะครับโดยตรงได้แต่ยังอยู่ในวงจำกัดเช่นบริษัทที่ทำ Cloud Computing ทำ Data Center ที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆนะครับเช่น Microsoft เช่น Amazon Web Service อยากจะมาตั้งฐานในประเทศไทยแต่เขาอยากจะได้พลังงานสะอาด 100% รัฐบาลไทยก็ไม่รู้จะไปหาพลังงานสะอาดที่ไหนเพราะซื้อขายไฟตรงไม่ได้ก็แก้ไขปัญหาเป็นจุดเป็นจุดไป
อืม
ก็อยากจะให้กลุ่มพวกนี้ทำได้แต่ประชาชนทั่วไปอย่างผมกับคุณพรวดียังซื้อขายไฟตรงๆกันไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ยังเป็นประเด็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยไม่ปรับโครงสร้างตลาดไฟฟ้าเราจะเก็บเกี่ยวประโยชน์จากการที่โซล่าราคาถูกลงถูกลง ได้ยากมากครับเพราะฉะนั้นต้องทำ3อย่างครับอย่างแรกคือปรับแผนพลังงานเราจะเห็นว่าแผนพลังงานที่อยู่ในการรับฟังความคิดเห็นอยู่ที่เป็นร่างออกมานี้นะครับ ยังให้ความสำคัญกับโซล่าน้อยเกินไป ไปให้ความสำคัญแก๊สค่อนข้างเยอะ ให้ความสำคัญแม้กระทั่งนิวเคลียร์
ค่ะ
ต้องกลับมามองแล้วครับ เดี๋ยวนี้โซล่าถูกกว่านิวเคลียร์สะอาดกว่านิวเคลียร์ครับ อย่างที่2ครับต้องปรับโครงสร้างตลาดไฟฟ้าในประเทศไทย อย่าให้เป็นตลาดผูกขาดซื้อขายโดยรายเดียว คือรัฐวิสาหกิจ แต่ให้ประชาชนซื้อขายกันได้เสรี ถ้าแบบนี้ตลาดนี้จะโตขึ้นอีกเยอะ และประเทศไทยจะได้ใช้ไฟฟ้าสะอาดครับ และทำโครงข่ายไฟฟ้าแบบใหม่ที่มีขนาดเล็กลง เพื่อให้คนสามารถซื้อขายไฟเป็นจุดเป็นจุดกันได้ทำแบบนี้ต้องใช้ smart grid หรือโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่ได้พูดในแผนพลังงานครับ เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยจะเก็บเกี่ยวประโยชน์ได้ต้องทำ3อย่างครับ เก็บเกี่ยวแสงอาทิตย์เป็นของฟรี เป็นของดี แต่ต้องลงมือทำให้ได้ครับ
ค่ะฟังดูแล้วมีความหวังนะคะอาจารย์ถ้าทำโซลาร์เซลล์ได้จริงๆในระดับนโยบายเนี่ยน่าจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตมีค่าใช้จ่ายที่ลดลงได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ